ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะเก่าแก่
ครับ ครับ
เพราะเป็นแกงตั้งแต่โอ้โห สมัยรัชกาลที่
ห้า
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้า
ครับ เพราะว่าเคยอ่านิ่
เร มต้น
เริ่มจากสมัยรัชกาลที่5เป็นห้องอะไรห้องเครื่องใช่ไหมแล้วเขาก็ทำแกงนี้ออกมาโดยการที่จากเนื้อที่ผัดมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาทำขอบคุณครับอา
โอ้โหคุณเก่งมากครับ คุณเก่งจริงๆครับ อันนี้ถูกพอแล้วผมยังไม่ได้ shake hand ถูกครับถูกครับเป็นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะฮะ
ขอบคุณครับอา ถูกไหมถูกไหมถูกไหม ครับ
แล้วก็แกงนี้ชื่อว่าแกงรัญจวนเนื้อน่องลายแต่สมัยนั้นไม่มีเนื้อน่องลายนะฮะ
โอ้ ครับ
สมัยนี้คงจะเอามาทำใหม่เป็นแกงรัญจวนเนื้อน่องลาย ร้านที่จะมาทำนี้เป็นภัตตาคารชื่อว่า W1 Restaurant นะครับอยู่ที่
เดี๋ยว อยู่ที่โรงแรม W1
อ๋อคุณเรียกอ๋อคุณเรียก
อยู่แถวบางกอก
W ผมไม่รู้เขาเรียก
W
W หรือ W นะฮะเดี๋ยวต้องถามเชฟครับว่าชื่ออะไรกันแน่นะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเชฟมังกรเจริญไทยจาก
ครับ
W1 Restaurant ครับ
เชิญครับพี่บาส
สวัสดีครับบัสสวัสดีครับ
บาสครับเฮีย
ชื่อโรงแรมชื่ออะไรครับ
W1 Letter
W คุณ ถูก
W1 at บางกอกน้อยครับ
W ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาถูกเขาเรียก
ขอบคุณครับ
W1 Restaurant เป็นร้านอาหาร
ชื่อใช่ครับ
อยู่ที่ W1 Hotel
ครับผม
เรียกว่า hotel หรือ boutique hotel
เป็น hotel ครับ
เป็น hotel นะครับอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม อยู่ซอยบางเลน21ครับริมคลองบางกอกน้อยครับ
ริมคลองบางกอกน้อยสวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ บรรยากาศแถวนั้นจะเป็นแบบชุมชนเลยครับ ไม่มีรถราวิ่งผ่านเลย
ผมเข้าใจครับแต่โรงแรมคุณมันบูติกจริงๆนะครับมันสวยมาก
เป็นไม้ทำจากไม้
มันน่าอยู่จริงๆนะครับคือใครก็ตามที่อยากจะพักผ่อนอะเสาร์อาทิตย์นะ
ครับผม
เรียกอย่างนั้นก็ได้นะหรือว่าวันธรรมดาก็ได้แต่สำหรับผมถ้าให้ผมเลือกนะ
ได้ครับ ครับ
ผมเลือกวันธรรมดาถ้าเป็นผม
ทำไมครับ
คุณมันไม่มีคนมากมายมันไม่พลุกพล่านแล้วมันเป็นความสุขแบบชนิดที่เราไปอยู่แล้วก็นอนเล่นอะ
อ๋อ
นอนเล่นสบายๆอะคุณ ไม่ต้องไปนอนเยอะนอนเล่นสบายๆจริงๆไม่มี
คือแบบไม่ค่อยมีคนวุ่นวายมากเราจะอ่านหนังสือก็ได้ work from hotel work from hotel work from hotel
work from hotel work from hotel อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้มีโปรโมชั่น Work for Hotel อยู่ที่โรงแรมด้วย
นั่นไง
<laughs> อะไรเนี่ยจริงเหรอ
จริงๆเดี๋ยวนี้เขาทำกันคนเราต้องดิ้นรนโรงแรมเขามีแค่28ห้อง
จริงครับ
โอ
เพราะฉะนั้น28ห้องมันดูแลค่อนข้างง่ายและทั่วถึงเ
้
ครับผม
ขาก็เลยทำรีสอร์ทมาเป็น W1 Restaurant W1 Restaurant เนี่ย ค้าขายอาหารแบบไหน
อาหารของเราจะเป็นอาหารไทยโบราณและฟิวชั่นนะครับ
นี่
ไทยโบราณ
ไทยโบราณแล้วก็แฝงด้วยอาหารฟิวชั่นด้วย
ฟิวชั่นเป็นไทยโบราณแต่เป็นฟิวชั่นด้วย
อ๋อ เออ
เพราะฉะนั้นใครไปทานที่นี่มันก็จะมีอะไรที่แบบเฮ้ยแตกต่างเว้ย
เออ
อย่างเช่นอยู่ดีๆคุณจะสั่งไหมล่ะ เย็นนี้ฉันขอแกงรัญจวนเนื้อน่องลายด้วยนะผมไม่มีที่ไหนจะสั่ง
ไม่มี
ที่นี่มีฮะแกงรัญจวนเนื้อน่องลายเขาทำกันอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่าที่
ไม่มีมีที่นี่ ครับ
W1 Restaurant ครับ นี่ครับนี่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 ครับนี่นี่ครับนี่ครับมันบูติกจริงๆท่านผู้ชมนี่นี่ครับนี่ครับผมถึงบอกไงผมไม่ได้ได้อะไรกับเขานะฮะเขาไม่ได้มาอะไรผมนะฮะผมเพียงแต่พูดว่ามันน่าดูจริงนี่เนื้อส่วนเนื้อน่องลายเอาไงครับ
เริ่มจากการซูวีเนื้อครับเราเนื้อซูวีเนื้อน่องลายเนี่ยไปซูวีด้วยอุณหภูมิ70องศาครับนาน24ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมเอาไปซูวีก่อนนะไปดึงน้ำออกใช่ไหมฮะ
ครับผม ตัวนี้จะทำให้เนื้อมีความนุ่มชุ่มชื้นครับ
ใช่ นะฮะมันจะชุ่มชื้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ซูวีเสร็จมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ24 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม 24เลยนะฮะ
ครับผมครับ
นี่ครับออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วยกระเทียมนะครับลงไปตำนะครับ
ครับ
แล้วก็กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนด้วยครับผมต่อด้วยพริกขี้หนูสวนครับ
กระเทียมไทยและกระเทียมจีน ครับ ครับ
แล้วเราก็โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ
ครับ
ครับผมตามด้วยกะปิย่างครับกะปิเราจะห่อใบเตยใบตองแล้วไปย่างไฟก่อนครับ
ครับผม ครับผม
ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บครับ
ครับผม
หลังจากโขลกรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับ
ครับ
น้ำปลาครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมะเขือพวงนะครับ
ใส่ลงไปนี่เหมือนคุณตำน้ำพริกเลยนะครับ
ครับผม feel คล้ายๆกันครับ
มัน feel น้ำพริกมะเขือเลยนะครับ
อันนี้เป็นเทคนิคของเราอย่างหนึ่งครับ
นี่น้ำสต๊อกไก่
ครับผม
ใส่ลงไป ตามด้วย
หอมแดงครับ
หอมแดงเต๋านะครับ
ครับผม แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปนะครับ
ครับผม
อันนี้ไทยแท้ๆเลยนะท่านผู้ชมเขาทำอะไรก็ตาม
แล้วทีนี้เนื้อซูวีที่เราหั่นไว้ครับเราใส่ช่วงท้ายๆเลย
ครับใส่ช่วงนี้นะครับ
หลังจากที่ต้มได้อโรมาของเครื่องมาแล้ว
ครับ
แล้วปิดท้ายจริงๆก็คือตัวเครื่อง
เครื่องแกงรันจวนนี่เอง
แกงรันจวนครับผม
เนี่ยฮะเครื่องที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกเครื่องแกงรันจวนนะครับและตามด้วย
ครับผม ใบโหระพาปิดท้าย
ใบโหระพาป
ก่อนเสิร์ฟิ
ดท้ายก่อนเสิร์ฟเอาให้เดือดเลยนะครับเดือดพุกพลักพุกพลักแบบนี้อ๋อที่ร้านเสิร์ฟด้วย ทองอย่างนี้จริงๆเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะอุ้ยตายละร้านคุณนี่เท่มากเลยเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแกงรันจวนเนื้อน่องลายครับ คือความน่าทานมันเนี่ยมันบรรจุอยู่ในการทำงานของเขา
ขั้นตอน
ขั้นตอนสมมติต่างผมถามเชฟดีกว่าเอาสนุกสนุกเดี๋ยวก่อนจะทานยังไม่ทานนะท่านผู้ชมนะครับ
อ่า
สมมุติผมไปผมสั่งแกงรัญจวนเนื้อน่องลายแล้วเมนูผมอยากจะสั่งอีกสัก 3-4 อย่าง
ครับ
เอาสักผมรวยจัด5อย่างเลย
ครับผม
ผมสั่งอะไรได้บ้าง
ก็จะมีตัวนี้เป็นฟิวชั่นหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นพาสต้ากะปิครีมซอส
พาสต้ากะปิ
กะปิพาสเดี๋ยวนะพาสต้า
เดี๋ยวก่อนพาสต้ากะปิเหรอ
กะปิครับ
ครีมซอสแต่เป็นครีมซอสกะปิอุ้ยตายแล้วไม่เคยเห็น
ใช่ครับ คืออยากให้ลูกค้าได้
เฮ้ย
เรียกว่าประสบการณ์สำหรับรสชาติใหม่ๆครับผมตัวนี้เป็น
พาสต้าครีมซอสกะปิอันนี้อะไร
ตัวยำหน่อกะลานะครับหน่อกะลานี่เป็น
นี่
หนอกกะลานี่มันของภาคตะวันออกเลยนะ
ใช่ถูกต้องหนอกะลา
คือพืชนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ทั่วไปครับหากินได้เฉพาะบางพื้นที่แล้วก็เป็นของดีของเมืองนนทบุรีด้วย
ใช่ใช่ ถูกต้อง ครับ
ครับผม
จันทบุรี
นนทบุรีครับ
นน
อ๋อของ
ทบุรีก็มีหนอ
เกาะ
คุณมัน
กะลาด้วย
เกร็ดครับเกาะเกร็ด
นนทบุรี
อ๋อเหรอโอเค
เพราะทุกทีเขาจะรู้จักหนอกกะลาเนี่ยจากฝั่งของภาคตะวันออกทั้งหมด
ตะวันออกเราเคยมาออกรายการหลายหนนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วนี่อะไร
อันนี้จะเป็นซุปแก่นตะวันครับ
ซุป
สู้นะ
แก่นตะวัน
เป็นไง
เนี่ยครับ
นี่
ตัวนี้คือตัวลักษณะรูปร่าง
ค่อย นี่อ่ะฮะ
ภายนอกของเขาเขาจะเหมือนขิงกับข่ารวมกัน ครับผมตัวส่วนตัวรสชาติด้านในเขาอ่ะเขาจะมีความหวานแล้วก็มีความอโรมาที่พิเศษเฉพาะตัว
เขาเรียกซุปแก่นตะวัน
ครับผมเอาตัวนี้มาทำเป็นซุป
โอ้โหเชฟเก่งมากเลยว่ะ
โอ้โหอันนี้ปรับขึ้น
เชฟไม่เก่งมากเชฟก็คงหาอะไรไม่ได้จริงๆนะเชฟคงมั่วเชฟคงมั่วไปเรื่อยท่านผู้ชมนะ
ไม่เขาทดลองเขาไม่ได้มั่วเขาลองไปเรื่อยเลย
เพราะฉะนั้นที่นี่มันไปแล้วมันมีความสุขไงที่
ครับ
W1 เนี่ยมันอย่างน้อยสุดมันมีอะไรเท่ๆแต่แน่ๆวันนี้ผมที่พูดไปด้วยผมรอให้มันร้อนไง
โอ้เท่นะ เท่เท่เท่ รอในระหว่างรอเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนว่าอันนี้ที่เราคุยกันคือเนื้อที่เป็นเนื้อเอาไปซูวีใช่ไหม 24
นี่ซูวี ใช่
ครับ
ชั่วโมงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมอันนี้
24 นี่คุณต้องให้ดูอันนี้ก่อน
อ๋อให้ดูอันนี้ก่อน
ใช่ว่าก่อนยังไม่ซูวีเป็นอย่างนี้
ก่อนไม่ซูวีโอ้สวยมากเลยอะ
ใช่ นี่ยังไม่ซูวีคุณใช้เนื้อส่วนไหนเนี่ย
ดูดิ
เนื้อส่วนน่องครับ
น่อง
ครับหลังจากเรา
น่องลายนะฮะ
สวยมากเลยอะ
ตัดแต่งภายนอกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแพ็คสุญญากาศอย่างนี้ครับ
แพ็คให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจึงจะเอาไปซูวี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
พอซูวี24 ชั่วโมงก็ออกมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้
ครับผม
โอ้24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ตอนนี้เครื่องแกงนี่ท่านต้องการเผ็ดหวานเปรี้ยวอะไรยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะที่จะใส่ลงไป
ครับผม
นะฮะดูจากสูตรเมื่อสักครู่นี้แต่ตอนนี้
แกงรันจวนตัวเบสหลักก็จะเป็นกะปิ
กะปิ
ใช่ไหม
ครับผมแล้วเขาจะมีแฝงความต้มยำหน่อย
เป็นกะปิ
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมจับตาให้ดีนะครับจับตาดูเทปนี้ให้ดี
ไม่ต้องฉันรู้แล้วดัดจริตแล้วดัดจริตแล้วดัดจริต
นะครับคุณไตรภพครับเสิร์ฟผมหน่อยได้ไหมครับผม
เนี่ยนึกแล้วผมก็คือต้องเสิร์ฟแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าผมพอดีเลยฮะผมไม่รู้จะทำไงนะฮะ
จับตาให้ดีนะครับ
จับตาให้ดีนะครับ
เจ้านายครับช่วยเสิร์ฟให้ลูกน้องหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยคุณอย่าพูดงี้คุณต้องพูดน้องๆขอหน่อย
น้อง ขอพี่หน่อยดิ
ครับผม ได้ครับพี่
เร็วๆตั้งตรงนี้นะ
ได้ครับ
ให้เห็นกล้องให้เห็นจะได้เห็นว่าขยับไปนิดนึงองศาไม่ได้
ได้ครับ ได้ครับ ไม่ได้ครับพี่ครับครับผมครับผม
โอเคโอเค นรกกินไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้
นี่ฮะท่านผู้ชมดูเนื้อเด็กเนี่ยเนื้อน่องลาย
ขอบคุณครับอา โอ้
นี่นะครับ
ย <laughs> แกงรันจวนน่ะ
นี่ฮะ อึ๊บอึ๊บ
เอาละ
อันนี้ก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับ คือเวลาที่เนื้อเนี่ยเอาไปทำซูวีแล้วผมต้องบอกก่อนว่าธรรมชาติของเนื้อน่องลายเนี่ยมันจะเหนียวมาก แล้วมันจะกรุบๆหน่อยแต่พอเอาไปซูวีตั้ง24
อืม
ชั่วโมง แล้วเอาไปทำด้วยกระบวนการนี้จากเนื้อน่องลายที่ท่านเคยกินตามร้านอาหารอีสานมันจะแตกต่างจากอันนี้อย่างสิ้นเชิงครับ
ครับ
มันจะไม่ได้เหนียวอย่างนั้นอีกแล้วครับ
มันจะ
แล้วรสชาติของแกงรันจวนมันก็จะเป็นเหมือนที่ผมพูดจริงๆเหมือนกับท่านตำน้ำพริกอ่ะ แล้วเอาไปละลายแม่น้ำอ่ะ
อะไรในน้ำ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
แม่น้ำ
น่าผมเรียกว่านี่แม่น้ำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านผู้ชม
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นอะไรที่น่าทานมากๆสำหรับคนที่ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วแล้วเอาแกงนี้มาทำข้าวสวยร้อนๆต้องร้อนๆเลยนะแล้วเอาแกงนี้ใส่ลงไปแล้วกินทีละคำทีละคำมีความสุขมาก
โอ้
แต่นี้
อ๋อ feeling จะไม่ใช่เนื้อน่องลายที่เราถนัดเลยอ่ะไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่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 แต่คุณเห็นไหมว่ามันคนละแบบเลยรสชาติ
แล้วกลิ่นกะปิตัวที่เขาทำเป็นเครื่องแกงหลักอะฮะ มันกลุ่นอยู่ในตัวเนื้อแกงนี้มาเลยอ่ะแล้วโหระพามาทำงานตอนสุดท้ายด้วย หอม
มีความสุขมาก เขาพูดมาแล้ว เยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าโน่นว่านี่
เกรงใจจังเลยครับ
เกรงใจขออนุญาตนิดเดียวนะครับผมอยากจะดูไอ้ซุปเขาเรียกอะไรนะ
ผม
ซุปแก่นตะวันครับ
แก่นตะวันเนี่ยมันเป็นยังไงดูผมคุณเอาช้อนมาดิ
ให้อาชิมเลยครับ
ไม่ต้องคุณเอาช้อนมาดิผมตัก
โอ้ผมเกรงใจจังเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณผู้ชมจับภาพนี้ให้ดีนะครับน้องๆขอซุปแกงตะวันอ๋อไม่ใช่ครับอันเดียวครับผม
งั้นผมกินสองอันเลยก็แล้วกัน
เป็นไงบ้างครับ
นายแน่มาก
เฮ้ย
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมมันหอมแบบไม่รู้จะพูดไงไม่รู้จะอธิบายไงมันแตกต่างมันแตกต่างท่านผู้ชม
โหเจ๋งมากเลยอะ
เอาตายสายผิดอีก
<laughs> ซุปแกงตะวันก็เจ๋งมากแกงรันจวนก็เจ๋งมาก
ลองดูครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมังกรขอขอบคุณร้าน W1 Restaurant ซึ่งอยู่ใน W1 Hotel ซึ่งอยู่ที่
โรงแรม บางกอกน้อยครับ
บางกอกน้อยเป็นคลองเป็นอะไรไปมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
ครับผม
สบายสวย
เวลาผมพูดอย่างนี้อย่านึกว่าผมได้อะไรจากเขานะครับสลึงหนึ่งไม่ได้เสียให้เขาเลยนะครับ หมายถึงเขาไม่ได้เสียให้ผมนะฮะ ในสถานการณ์อย่างนี้ในบรรยากาศอย่างนี้ใน สิ่งที่ประเทศชาติเป็นอย่างนี้และโลกเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
อะไรที่ช่วยใครได้ช่วยเขาไป
ครับ
แต่ไม่ได้ช่วยมั่วไม่ได้ไม่ดีก็บอกว่าดีไม่ใช่
อืมอืม
ของเขาดีก็เลยบอกว่าดี
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของสตอภูเขา
สตอที่นี่นะครับเม็ดใหญ่ฝักยาวเรียงเม็ด
นี่ปลูกมา4 ปีแล้ว
แล้วเป็นยังไงครับ
4-5 ปีแล้วมันไปทางสูงอย่างเดียว
อุ้ยตายแล้ว
มันยังไม่ออกเลยเป็ดตุ๋นครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่กล้าพูดได้เลยว่าไม่ได้น้อยหน้าใครเลย
พวกผมมีความสุขกับน้ำจิ้มกับตัวเป็ดตุ๋นแบบนี้ฮะ
ผมขอปรบมือให้ครับ
โอ้โหพี่สมชายยินดีด้วย